ครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวพงมาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะนี่ ครับกำลังเกี่ยวนะครับกำลังเริ่ม สิได้ซ้ำใดโอ้ข้าวปีนี้ก็ได้ เพราะว่า หญ้าหลายครับหญ้าหลายอยู่เพราะว่า ช่วง แรกๆอ่ะมันแล้งครับช่วงหว่านตอนแรกเนาะครับ พอแล้งแล้วก็หญ้าก็ขึ้นบ่มีน้ำเนาะครับขาดน้ำเพราะว่า อันนี้คือข้าวนาปีเนาะครับบ่แม่นข้าวนาปัง พอแล้งแล้วก็ หญ้าขึ้นบัดนี้ พอหญ้าขึ้นแล้ว อ้าว ฝนมา ฝนมาแล้วก็ น้ำท่วมครับบัดนี้ครับโอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาปีจะแม่นเฮ็ดยากครับ ยามแล้งก็แล้งยามตอนเฮ็ดน่ะแล้งครับ แต่ว่าพอตอน เขากำลัง ใหญ่กำลัง สิพอ นี่ก็ มาท่วมบัดนี้ครับพอเขากำลังงามกำลังนี่ก็ท่วมนี่แหละก็คือ บ่ได้เต็ม สมน้ำสมเนื้อครับ ถามว่ามันงามบ่มันก็งามเด้องามทั้งข้าวทั้งหญ้าครับ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับพี่น้องเหลืออีก แปลงเดียวครับ แปลง ไม่ใหญ่ปานใดแล้วครับ เดี๋ยวก็แล้วแล้ว
เดี๋ยวมันสภาพยังหมดแล้วนะ ไม่อะผมไม่ออกยัง เดี๋ยว นะ
อืม
ไปหาเดี๋ยว
ฮะ
บอกนั่นจะเรียนลงเด้อไงน่ะไปสางเก่าด้วยน่ะ
หูอยู่
เป็นน้ำอยู่น่ะ
แล้วอีไปยังไงล่ะบัดเนี่ย
อืม
ไปทางพี่ทางเทนะฟังจ้ะ
ทางพี่เอาอีกแล้วโอ้ยให้ผมกินอีกเด้อ
บ่มันเป็นโน้นอยู่
ไอ้
มันแห้งอยู่
ไอ้มุมนั่นจะเกี่ยวได้บ่
เอ๊ะ
บ่งสุดท้ายพุ่นน่ะแปลงไว้
ลงบ่ได้
ลงบ่ได้เลยติ
ลง
แม่งจะบ่ได้เกี่ยวเองเด้อบ่เนี่ย
ไอ้เพียงบอกว่ามันต้องลงต้องลงมันท่าน
อืม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวขาดแล้วมัน สางเก่า
มองนี้ไปไม่ได้จะบ้าไปนี่ไปได้
อืม
นี่จบบอกผม
ลงบนน้ำสาง
แต่ว่าจะบ้านเอาหน่อยแน่น่ะ เอาค่าดอกให้แน่น่ะ
ไป
อามเอ้ยไรหมา
เรามีขวยหนูหูนึงขวยหนู
หนูมายกเอาในกล่องหน่อย ยกไปเลยลูก
แล้วลูกกัน